สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ก็ เอ่อขนของขึ้นรถเนาะอันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าที่ทางบ้านผมจะนำไปบริจาคใน เอฟ ซี นำไป ทำบุญเนาะ นะครับก็จะขนขึ้นรถนะฮะก็เป็นเสื้อผ้าจาก สาว เอากลับมาจากกรุงเทพใน เอฟ ซี ก็ไม่รู้ว่าเป็นของใครบ้างก็อนุโมทนา นะฮะ สาธุนะครับเป็นกระสอบใหญ่ นะครับ เอฟ ซี ขอให้ท่านมีแต่ ความสุขความเจริญเนาะอันแม่เอามาเพิ่มอีกแล้วนะ เอฟ ซี
นี่เอาไปแลกโกดัง อาบุจวะอันนี้เนี่ย
แม่เอามาเพิ่ม ถุงมันรั่วไม่ต้อง
มันโซกของตำรวจออนมะไงของเคยโจะ แค่เลยออน สลก
นี้ เสื้อผ้าที่จะนำไปบริจาคใน เอฟ ซี เสื้อตำรวจเสื้อทหารก็มี
ไปไง มา เนี่ยเนี่ยแต่มันจบในถุงไปแล้วซองแล้วนะสบู่
อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ สบู่ยาสีฟัน
อันไม่จบนี่ดีเบกลับดี
สบู่ยาสีฟันนะ เอฟ ซี เดี๋ยวใส่ในถุงนี้ก่อน อันนี้จะเป็นของใช้ส่วนตัว มีทั้งเต็นท์นอนมีทั้งอุปกรณ์ที่เหมือนเหมือนที่ไปออกงานเลยนะ เอฟ ซี เพราะว่าเราไม่รู้ว่าไปแล้วนอนตรงไหน นะครับก็เอาไปเผื่อไว้
กะทีจะเหมาะไปกะทีโดดโดดแต่เองที่บ้านนะ กะทีเรียกเส้นไปแล้ว
อะไรเนี่ยกับมุก
จะมีแบบระแบบเออ
อย่างนี้ก็เป็นเงินที่ได้ยังกึมให้ ไปต่างประเทศนะ
มันไม่มีแล้วตังค์เหลือพันหนึ่ง
ไปประเทศ พี่ประเทศน้องนะสองพันบาทใน เอฟ ซี ไม่รู้จะพอหรือเปล่าเนาะ น่าจะไม่พอแหละ
อ๋อ ทำไมจะไม่พอเจ้าไปแค่สามวัน
นะ
เจ้าใช้สามวันสองพันมันก็ตายแล้วเนาะ เอาเงินที่ไหน ต่อคน
ได้มาสองพันใน เอฟ ซี ก็ไม่เยอะนะ น่าจะหมด เร็วๆนะ เอฟ ซี ได้มาสองพันเองนะ เอฟ ซี ท่าน
เหมาะแบบดึงโอ้เยอะโทรศัพท์โทรศัพท์แบบเนาะ ทำไง
นี่ก็เป็นข้าวของที่เตรียม
เติมมาเกี่ยมมือมูละสิบติดเติมมา
โทรศัพท์ผมก็ไปสองเครื่องใน เอฟ ซี นี่ นะอันนี้จะเป็นเสื้อผ้าบริจาคนะก็
ไปเอาที่บ้านพี่มาหาด้วย
มีของพี่บ่าวด้วยใน เอฟ ซี
นู่นของพี่บ่าวอยู่บ้าน
นะ โอเคครับผม แล้วก็มีข้าวสารนะ มีข้าวสารใน เอฟ ซี ไม่รู้ว่า เอาไปหุงกินหรือว่าเอาไปบริจาคที่โน่นนะ ก็เดี๋ยวเอาไปเผื่อนะครับถ้าเกิดไม่ได้หุงกินกินข้าววัดก็จะบริจาคให้ชาวบ้านที่เขาไม่มีเนาะ นะครับ มีขนมกินระหว่างเดินทางใน เอฟ ซี เพราะว่าขับรถเดินทางก็เป็นชั่วโมงนะน่าจะต้องหิวขนมใน เอฟ ซี นะอ่ะเหลือน้ำน้ำเอาน้ำมา
น้าอยู่ในตู้เย็น
ขวดขวดน้ำเอาขวดน้ำใส่ในรถหน่อยหิวน้ำ
อ้าวในโทรศัพท์เนี่ยเดี๋ยวเจ้าลืม อันนั้นให้เอาไว้ให้ค่อยเหรอ
อันอันอันนี้ไม่เอาไม่ได้เอาไปเอาไว้นี่แหละ โทรศัพท์เครื่องนี้เอาไว้นี่ใน เอฟ ซี ผมเอาไปสองเครื่องพอ โอเคครับผมก็ฝากคลิปนะไว้เท่านี้นะเตรียมตัวเดินทางใน เอฟ ซี ว่านัดกับทาง พระอาจารย์นะเจ้าอาวาสนะเก้าโมงใน เอฟ ซี ตอนนี้แปดโมงแปดนาทีนะครับ แปดโมงเก้านาทีนะครับก็ไปไปก่อนเวลา นะ เอฟ ซี ไปก่อนเวลาดีกว่าไปสายหรือ
ตามันแข็งนะเจ้าจะลืมเจ้าจะลืมมาออกจากรถคันนี้นะเจ้าต้องนั่งขับรถอีกคันหนึ่งไป
เออ เออเอาไป นี่นะแข็งๆเลยนะ เอฟ ซี น้ำแข็ง นะครับอันนี้เขาเรียกว่าปั้นน้ำเป็นตัวเลยอันนั้นนั่นใส่ข้างหน้านั่นเดี๋ยวใส่ตัวนี้เดี๋ยวมันเปื้อน
ข้างหน้าไหนล่ะ
นู่นหน้ารถนู่นนะ ลง พ่อไม่อยู่นะพ่อบ้านอยู่กับแม่นะ ได้ยินไหมหมาน่ะ หมาเข้าใจไหมหมา
กลัวระเบิด
โอ้หมาไหนไหนมารักกันก่อนเร็วโอ้พ่อไม่อยู่นะ อยู่บ้านนะ นี่ฟังฟัง ลงฟังพ่อพูด หนูอยู่บ้านกับแม่นะลูกโจรมาบ้านเนี่ยเห่านะ เข้าใจไหมเออ
เข้าใจเหรอตา
ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะ เอฟ ซี สวัสดีครับ